สวัสดียามมื้อแลงครับผม คลิปนี้มาเจอกันอยู่ที่เขาช่องตะโกครับผม เพิ่งกลับจากศรีสะเกษมานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาชมบรรยากาศ ขับรถลงเขาช่องตะโกนะครับผม ช่วงเวลาสี่โมงกว่าๆครับ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศตอนลงเขากันครับผม มีรถหลายหรือเปล่ามื้อนี้ น่าจะหลายอยู่นะผมว่า โอ้โหบ่ต้องห่วงเลยครับผม เริ่มหลายแล้วข้างหน้า โอ้ย รถเริ่มหลายแล้ว มาเบิ่งตอนลงเขากันครับ เขาลูกนี้อาจจะบ่ยาวนะ แต่อันตรายครับผม แต่อันตราย รู้สึกว่าลื่นๆเลยครับผมเนี่ย ขนาดว่านี่เอารถบ้านนะเนี่ยแลน ทางกันเป็นขื่นนะครับ รถบ้านแลน ตอนนี้ผมก็ปล่อยลงอยู่ที่เกียร์สามครับผม ถ้าฝนตกนี่อันตรายแห้งนะเส้นนี้ แซงบ่ได้นะครับผมรถหลาย แซงบ่ได้แซงบ่ได้ รถหลาย นี่แหละครับผม เส้นเขาช่องตะโก เบิกนำกันไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวเอาลงจุดสุดเขาเลยครับ สุดเขาไปเลย เอามีหยังน้อบาทนี่ จบจบจบ มีเหตุหยังน้อบาทนี่อยู่กลางเขา แสดงว่ามีรถลงแน่นอนนะเนี่ย มีรถลงหรือเปล่า เดี๋ยวแล่นลงไปช้าๆครับ ฟังเสียงบรรยากาศข้างนอกนะเอากระจกลงแล้ว ช่วงยามแลง อันตราย อันตราย อ๋อติดรถบรรทุกหลายติละครับผม น่าจะบ่มีอุบัติเหตุดอก น่าจะรถบรรทุกหลาย น่าจะเป็นรถบรรทุกลง ช่วงนี้ลงเขาหลายนะ ผมก็บ่ฟ้าวดอกไปเรื่อยๆ เป็นรถบ้านผมก็บ่แซงนะ ถึงเป็นรถบ้านก็บ่แซง โอ้มื้อนี้รถหลายครับผม เส้นช่องเขาตะโกเนี่ย ยืย แซงไปหม่องทางโค้งเลยเนาะเจ้า อาดเข้าช่องตะโกมื้อนี้คือรถหลายแท้ เอ้ย ฟังเสียงรถดันเขาครับผม ฟังเสียงรถดันเขา จะสุดแล้วครับผม เนินสุดท้ายแล้ว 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 โอเคครับผม ลงเขาแบบปลอดภัยครับผม ก็เดี๋ยวจังเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้จะขอจบคลิปไปเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ